สวัสดีครับผมเกียวแล้วนะครับ วันนี้ผมมีรถอะไรมาให้ชมนะครับ เดี๋ยวเราตามไปชมกันเนาะวันนี้ผมมี Toyota MRS นะครับคันนี้จดทะเบียนปี 2012 นะครับผม พอเข้าไปนั่งข้างในก็ feeling เหมือนได้เขาเรียกอะไรอะ หลุด ไปขับรถ อีกรุ่นหนึ่งนะครับผม ก็สวยดีนะผมว่าในมุมของผมแล้วก็ราคาผมเปิดไว้แค่ 899,000 บาทนะครับคันนี้ 899,000 บาทครับผมฟังไม่ผิดครับแต่ก่อนสมัยก่อนผมซื้อขายกัน1.7 ล้าน 1.8 ล้านนะครับวันนี้เอามาให้ ทุกคนแค่899ผมจัดไฟแนนซ์ได้600,000นะครับคันนี้ดาวอยู่แค่ 299,000 บาทผมค่าจัดโอน 19,000 บาทนะผม จัดไฟแนนซ์4 ปีผ่อนวัน 17,000 5 ปีผ่อนวัน 15,000นะครับโดยประมาณนะผมใครที่มีรถเก่าต้องการขายต้องการแลกต้องการเทิร์นก็เอามาได้ครับหรือว่าต้องการซื้อสดไม่มีเวลามา <coughs> ก็โทรหาผมได้ครับ 099 456 2455 นะครับเรามีบริการสไลด์ส่งให้ถึงหน้าบ้านนะผมรับการเลยอ่ะเดี๋ยวไปดูกันผมคันนี้คือ Toyota MRS นะครับผมชุดแต่ง Gambella GT นะครับ Gambella GT จดทะเบียนปี 2002 ของเขิงเยอะนะพวกนี้เป็นลิ้นคาร์บอนหมดนะนี่เป็นคาร์บอนนะ นี่เป็นหุ้มคาร์บอนหมดเลยสวยเนียนเลยนะผมหน้าเขาจะเหมือนแปะยิ้มอะฮะเหมือนแปะยิ้มผมว่ามันสวยดีนะ เหมือนแปะยิ้มนะแล้วก็ไฟหน้าเป็นไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์นะครับโปรเจคเตอร์ข้างในโปรเจคเตอร์นี่ก็เป็นคาร์บอนนะครับ หุ้มคาร์บอนน่าจะมองเห็นอยู่เนาะ มีไฟ daylight ล้อแม็กเป็นแม็กขอบ19จานฮับนะครับจานใหญ่ เบรกของพอสนะครับผมสีเหลืองก็เข้ากับตัวรถมากครับผม เข้ากับตัวรถดูมิติรถนะผมอันนี้ผมไปโหลดจัดทรงให้แล้วเรียบร้อยนะลงตัวสุดๆมีมุมเว้ามุมโค้งโอ้โห ครบเลยครบเลยครบเลยนะเบรกข้างหลังก็เป็นเบรกพอสนะครับดู นี่จานฮับนะครับใหญ่เบ้อเร่อเต็มซุ้มล้อนะครับนี่ล้อแม็กขอบ19นะครับคิดดูจานใหญ่เบ้อเร่อเลยนะ ลงตัวมากนะครับผม แล้วก็ นี่ หางหลัง ครบท่อเป็นท่อสแตนเลสนะครับท่อสแตนเลส ท่อเลสครบเลย นี่เนียนจัดลั่นด้วยลั่นด้วยเดี๋ยวนี้ไปดูภายในนิดนึงเดี๋ยวไปดูภายในนิดนึงนะ ภายในคันนี้เป็นเบาะหนังนะผมเป็นเบาะหนังสีดำ มีเครื่องเสียง นะครับผมมีชุดเครื่องเสียงนะครับเนี่ย มี preamp มี power amp นะผมลำโพงของ Formula นะฮะแล้วก็มีกล่อง ECU Shop นะครับผม Octane Max 4 นะครับอันนี้ให้ไปด้วยนะผมแล้วก็รถจูน E20 มาแล้วเรียบร้อยนะครับ ได้ประหยัดด้วยได้หล่อด้วยนะผมเครื่องของเขาจริงๆตัวนี้ก็คือเครื่อง 1ZZ นะครับผมเป็นเครื่องของ Toyota นะครับ ประหยัดทนนะผมพวกนี้ครับผมใช้ดีนะ เกียร์ธรรมดาเป็นเกียร์ semi auto นะผมใช้ทนมากนะผมแล้วก็ จอเป็นจอ touch screen 7 นิ้ว นะครับครบเลยสวยๆแล้วก็พวงมาลัยเป็น3ก้านนะครับ3ก้านฝากคำว่าแกมเบร่าไปตรงนี้นะผมดีไซน์ครบเลย เนียนเนียนเนียนแล้วก็ภายในก็แอบพ่นสีเหลืองกับเทา ตัดดำก็เข้ากันดีคอนโซลสวยกริบนะครับใครที่ไม่มีเวลามาอยากให้สไลด์ส่งให้ก็ยินดีเลยครับผมแล้วก็ กุญแจ ผมทำไว้2ชุดนะครับอันนี้ผมมาทำเองครับผมทำไว้2ชุดเป็นชุดรีโมททั้งคู่นะครับแล้วก็หลังคาผ้าใบตรงนี้นะครับ เป็นหลังคาผ้าที่เปิดได้ผมเป็น manual นะฮะมีบางคนถามว่าเปิดแบบไหนผมเป็นแบบ manual นะผมสวยอยู่นะผมว่าสวยดีครับผมเนี่ย จัดแต่งจัดทรงลงตัวเลยครับ fitment เนี่ยเป๊ะมากนะเป๊ะเลย เป๊ะเลย ใครที่หารถสปอร์ตนะผมเปิดประทุนนะครับที่ราคาไม่แรงนะผมแต่ว่าอยากได้ feeling ของอารมณ์ ขับไปนั่งกินกาแฟชิลๆขับไปเที่ยวผับอะไรอย่างเงี้ยผมว่าโอเคนะคันนี้คุ้มมากนะฮะถือว่าคุ้มมากแล้วก็รถก็ไม่ได้โหลดจนเตี้ยมากจนเกินไปนะผมใช้ขับขี่ได้จริงนะฮะโอเคฝากไว้ด้วยผมฝากกดไลค์กดแชร์ช่อง YouTube กู๊ดคาร์รถซิ่งนะฮะอยากจะดูภาพนิ่งๆก็ไปดูได้ที่เพจกู๊ดคาร์รถซิ่งนะผมหรือว่าใครที่พลาดคันก่อนคันนี้มาแล้วนะผมอย่าพลาดครับอย่าพลาด เราซื้อให้คนอื่นเขารู้สึกเสียดายว่า น่าจะซื้อซะเราจะได้ไม่พลาดนะผมโอเคขอบคุณครับสวัสดีครับ